สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อนจะพามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในร้านนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์จริงเลยที่เอาไว้รับกับลูกค้านะคะอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ พวกเข็ม มีดโกน ไมโครบัตนะคะ จะซีลแบบนี้ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อย ใช้คนต่อคนนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในจานตรงนี้ก็คือจะใช้คนต่อคนเนาะ แหวนก็จะมีแหวนสี กับแหวนครีมชานะคะ จะใส่ฝาปิดเรียบร้อยแบบนี้ส่วนตัวนี้เป็นด้ามเพ้นท์นะคะ เป็นด้ามที่เอาไว้ต่อกับเข็ม อันนี้เราจะใช้คนต่อคนใช้เสร็จเราจะล้างทำความสะอาดนะคะ แช่แอลกอฮอล์แล้วก็เข้าตู้อบฆ่าเชื้อ ใช้คนต่อคนทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นดินสอเอาไว้ออกแบบนะคะ สีสักเนาะ ที่ร้านจะใช้แบรนด์ Soft Tap นะคะ เป็นสีนำเข้าจากอเมริกา ตัวนี้อ้อนใช้หลายปีแล้วรับประกันว่าจางแล้วไม่เขียวไม่ม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น after care ค่ะจะให้ลูกค้าทุกคนนะคะ เอาไปทาคิ้วนะคะ ก่อนนอนเนาะ เป็นการดูแลหลังสักนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิตามินช่วยให้สีติดดี แล้วก็มีผสมยาฆ่าเชื้อนะคะ ป้องกันการอักเสบการติดเชื้อนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้บรรทัดวัดคิ้วนะคะ ที่ ZuperEgo เวลาออกแบบ เราจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการวัดคิ้วที่สุดเลยนะคะอันนี้จะไว้ความยาวหรือว่าสัดส่วนต่างๆนะคะ ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ จะวัดแล้ววัดอีกวัดจนลูกค้าพอใจแล้วก็ออกแบบจนลูกค้าชอบแล้วค่อยสักนะคะ ชั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชั้นเอาไว้ใส่ขยะนะคะ ขยะแยกคนต่อคนนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นถังไว้ใส่เข็มมีดโกนต่างๆนะคะ เมื่อเต็มแล้วเราก็จะมีบริษัทเอกชนเก็บไปทำลายให้นะคะ ค่ะอ้อนจะพามาดูตู้อบฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้เป็นตู้อบฆ่าเชื้อ UVC นะคะ คือสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะ ถ้า UV ธรรมดาจะฆ่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นตู้พิเศษสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้เข้ามาดูข้างในกันค่ะ ชื่อ อันนี้จะเป็นเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเลยค่ะ ด้ามสักที่อ้อนเล่าเมื่อกี้ว่าใช้คนต่อคนนะคะ พอใช้เสร็จนะคะ ก็จะล้างทำความสะอาด แช่แอลกอฮอล์แล้วก็เข้าตู้อบฆ่าเชื้อแบบนี้นะคะ กระจกแป้งปัดขนต่างๆนะคะ เก็บในตู้ฆ่าเชื้อทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอีกตู้หนึ่ง อันนี้จะเป็นอบดินสอที่ใช้ออกแบบกับลูกค้านะคะ ที่แปะผมแท่นวางสีต่างๆ แหวนแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใช้วัดคิ้ว ทุกอย่างที่จะสัมผัสกับลูกค้าจะเข้าตู้อบฆ่าเชื้อก่อนคนต่อคนนะคะ ไม่ใช่ทำทั้งวันละครั้งเดียวนะคะ ใช้คนต่อคนหมายความว่าใช้เสร็จหนึ่งครั้งก็เอาเข้าตู้อบเลยค่ะ เตียงสักคิ้วของเรานะคะ ก็จะปูด้วยผ้า ไม่ใช่ผ้าสิเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระดาษที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ ตัวผ้าห่มเองก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็จะไม่ได้ใช้เป็นผ้าห่มนะคะ เช่นค่ะ จะไม่ได้ใช้เป็นผ้าห่มค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวกระดาษเหมือนกันนะคะ ใช้แล้วทิ้งทั้งหมดนะคะ นอนได้เลยค่ะ ทุกอย่างคือใช้คนต่อคนนะคะ ใช้แล้วก็ทิ้ง พออ้อนให้บริการสักคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ให้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างที่อยู่บนนี้อ้อนก็จะรวบทิ้งหมดเลยนะคะ ใช้เสร็จก็จะรวบทั้งหมดเลยนะคะ ทิ้ง ถังขยะไปนะคะ ส่วนเตียงเนี่ยก็จะ ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องพ่นอ่ะบางครั้งลูกค้าที่ใช้บริการอยู่เตียงข้างๆอาจจะแบบกลิ่นมันอาจจะรบกวนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดเราก็เตรียมพื้นที่รองรับลูกค้าท่านต่อไปนะคะ ที่ ZuperEgo นะคะ อ้อนจะย้ำเรื่องความสะอาดเป็นที่สุดเลยค่ะ ร้านเราตั้งการ์ดสูงมาตลอด เพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดมีการระบาดระลอกใหม่ ทุกธุรกิจ ทุกกิจการจะต้องปิดลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อนจะย้ำพนักงาน ย้ำช่างทุกคน ว่าร้านเราจะต้องสะอาด จะต้องให้ลูกค้าเชื่อมั่นที่จะกล้าเข้ามาใช้บริการนะคะ ก่อนที่พนักงานทุกคนจะสัมผัสลูกค้านะคะ อ้อนจะให้ทุกคนใส่ถุงมือ คลีนด้วยแอลกอฮอล์แล้วถึงจะสัมผัสลูกค้านะคะ ภายในร้านนะคะ อ้อนพยายามจัดคิว ไม่ให้ลูกค้าต้องมานั่งรอกันเยอะๆนะคะ ถ้าคนที่เคยมาใช้บริการอ้อนเมื่อปีก่อนๆนะคะ จะมาทีไรก็จะเห็นลูกค้านั่งออกันแน่น ๆนะคะ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดนะคะ อ้อนพยายามจัดคิวให้ห่างมากขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าจะต้องมานั่งรวมกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้อ้อนต้องของดผู้ติดตามนะคะ เหลือแค่บ้านละ1คน หรือว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่แนะนำให้มีผู้ติดตามมานะคะ ลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการทุกคนนะคะ อ้อนขอความร่วมมือช่วยวัดอุณหภูมิ ล้างมือ คลีนมือถือของตัวเองนะคะ แล้วก็ขออนุญาตงดทานอาหารภายในร้านด้วยนะคะ โควิดนี้เราต้องรอดค่ะ